นาดีหรือนาเลว ภิกขุทั้งหลาย พืชที่หว่านลงในนาที่ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างย่อมไม่ให้ผลมาก ไม่ให้ความพอใจมาก ไม่ให้กำไรมาก ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างเป็นอย่างไร คือ นาในกรณีนี้พื้นที่ลุ่มลุ่มดอนดอนเต็มไปด้วยก้อนหินและก้อนกรวด ดินเค็ม ไถให้ลึกไม่ได้ ไม่มีทางน้ำเข้าไม่มีทางน้ำออก ไม่มีเหมืองไม่มีหัวคันนานี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างเหล่านี้เป็นทานไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่มีความรุ่งเรืองมาก ไม่แผ่ไพศาลมาก ประกอบด้วยองค์8อย่างเป็นอย่างไร คือ สมณพราหมณ์ในกรณีนี้เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ มีมิจฉาสังกัปปะ มีมิจฉาวาจามีมิจฉากัมมันตะ มีมิจฉาอาชีวะ มีมิจฉาวายามะ มีมิจฉาสติมีมิจฉาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างอย่างนี้ เป็นทานไม่มีผลมาก ไม่มีอานิสงส์มาก ไม่มีความรุ่งเรืองมาก ไม่แผ่ไพศาลมาก ภิกขุทั้งหลายพืชที่หว่านลงในนาที่ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างย่อมให้ผลมาก ให้ความพอใจมาก ให้กำไรมาก ประกอบด้วยลักษณะ8อย่างเป็นอย่างไร คือ นาในกรณีนี้พื้นที่ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่เต็มไปด้วยก้อนหินและก้อนกรวด ดินไม่เค็ม ไถให้ลึกได้ มีทางน้ำเข้ามีทางน้ำออก มีเหมืองมีหัวคันนานี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างเหล่านี้ เป็นทานมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก แผ่ไพศาลมาก ประกอบด้วยองค์8อย่างเป็นอย่างไร คือ สมณพราหมณ์ในกรณีนี้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีสัมมาสังกัปปะ มีสัมมาวาจามีสัมมากัมมันตะ มีสัมมาอาชีวะมีสัมมาวายามะ มีสัมมาสติมีสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายทานที่บุคคลให้ในสมณพราหมณ์ที่ประกอบด้วยองค์8อย่างอย่างนี้เป็นทานมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมากแผ่ไพศาลมาก